กลับมารับชมข่าวการเมืองกันครับ ย้อนรอยเกมการเมือง หักเหลี่ยมเฉือนคม ชิงจัดตั้งรัฐบาล สี่เหตุการณ์การเมืองหักเหลี่ยมเฉือนคม ในการจัดตั้งรัฐบาลที่ช่วงชิงอำนาจกันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน ด้วยการวางหมาก รวมถึงกลลวงในระดับที่คาดไม่ถึง สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ยังคงเป็นคำกล่าวที่ใช้ได้อยู่สำหรับการช่วงชิงอำนาจการเมืองไทยเพราะผู้ชนะเลือกตั้งไม่ได้หมายความว่าจะได้เป็นรัฐบาลเสมอไป หรือแม้กระทั่งกำลังเป็นรัฐบาลอยู่ ก็อาจเสียเหลี่ยมทางการเมือง ถูกดีดไปเป็นฝ่ายค้านได้ทุกเมื่อ โดยทางเนชั่นออนไลน์ขอหยิบยกเหตุการณ์หักเหลี่ยมทางการเมืองไทย ในระดับตำนานมาเล่าสู่กันดังต่อไปนี้ พรรคเล็กสยบพรรคใหญ่ มีสสสิบแปดคนก็เป็นนายกได้ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้มีการเลือกตั้งครั้งแรกหลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ภายใต้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งในเวลานั้นมีหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเป็นหัวหน้าพรรค ได้สสมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง จำนวน เจ็ดสิบสอง คน จากจำนวนสสทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบเก้า คน แต่พรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากได้เนื่องจากรวบรวมเสียงสสได้เพียง เก้าสิบเอ็ด คน ไม่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ซึ่งเป็นตัวเลขกึ่งหนึ่งของสภา โดยพรรคที่เข้าร่วมรัฐบาลด้วย มีเพียงพรรคเกษตรสังคมที่มีจำนวนสสสิบเก้า คน พรรคประชาธิปัตย์จึงจำต้องตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งสาเหตุที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่อาจตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากได้ว่ากันว่ามีหลายปัจจัยด้วยกัน อาทิ การประกาศก่อนวันเลือกตั้งว่าจะไม่จับมือกับพรรค การต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีที่ไม่ลงตัว หรือแม้กระทั่งหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชหัวหน้าพรรคกิจสังคม ซึ่งเป็นน้องชายของหม่อมราชวงศ์เสนี ก็ได้ประกาศไว้ก่อนวันเลือกตั้งว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคประชาธิปัตย์อย่างเด็ดขาด เนื่องจากไม่พอใจที่ถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงในช่วงการหาเสียงและเมื่อพรรคประชาธิปัตย์พยายามทาบทามพรรคกิจสังคมที่มีสสสิบแปดคนเข้าร่วมรัฐบาล หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ได้ตอบปฏิเสธ แต่ยืนยันว่าจะยกมือโหวตให้ในวันแถลงนโยบาย ซึ่งนั่นก็คือฉากหน้าทางการเมือง ส่วนฉากหลังในช่วงเวลานั้นแต่ละพรรคมีการเดินเกมกันหลายชั้นโดยอีกฝั่งหนึ่งได้มีการรวมตัวกันของพรรคการเมืองต่างๆเป็นกลุ่มสหพรรค โดยมีพรรคกิจสังคมของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เป็นหนึ่งในนั้นด้วย แต่เมื่อผลโหวตทั้งหมดออกมาปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์ถูกคว่ำกลางสภาไม่ได้รับความไว้วางใจ หนึ่ง ร้อยห้าสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เสียง ทำให้หม่อมราชวงศ์เสนีต้องลาออกจากตำแหน่งนายก ทั้งๆที่ยังไม่ทันเริ่มปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้นำรัฐบาล ต่อมาเมื่อมีการโหวตเลือกนายกหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ก็ได้รับเสียงสนับสนุน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เสียง เกินกึ่งหนึ่งของสภาแบบเส้นยาแดงผ่านแปด ผงาดขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบสาม ของประเทศไทย สร้างตำนานเล่าขาน สิบแปด เสียงก็เป็นนายกได้ มาจนถึงทุกวันนี้ เกมการเมืองงูเห่าภาคหนึ่ง เกมหักเหลี่ยมทางการเมืองที่มักถูกหยิบยกขึ้นมาอยู่บ่อยครั้ง เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งที่สร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจไทยอย่างย่อยยับ หลังจากเงินบาทถูกโจมตีอย่างหนัก จนรัฐบาลในเวลานั้นที่มีบิ๊กจิ๋ว พลเอกชวลิตยงใจยุทธ เป็นนายกรัฐมนตรี ก็ได้ตัดสินใจประกาศลอยตัวค่าเงินบาท แต่สถานการณ์กลับเลวร้ายยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อเงินบาทอ่อนค่าลงอย่างรวดเร็วจาก ยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งเหรียญสหรัฐ ล่วงลงไปกว่า ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญสหรัฐส่งผลกระทบกับธุรกิจต่างๆเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะธุรกิจที่นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ หรือกู้เงินจากต่างประเทศ ทำให้ต้องปิดกิจการลง จนหลายคนต้องสิ้นเนื้อประดาตัว เมื่อไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ บิ๊กจิ๋วจึงประกาศลาออกจากตำแหน่ง นำไปสู่เหตุการณ์ชิงไหวชิงพริบ หักเหลี่ยมเฉือนคมในสภา จนเป็นที่มาของคำว่ากลุ่มงูเห่า โดยหลังจากบิ๊กจิ๋วลาออกพรรคร่วมรัฐบาลเดิม ก็ตกลงกันว่าจะโหวตให้พลเอกชาติชายชุนหวัน หัวหน้าพรรคชาติพัฒนาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ก็มีบางพรรคตัดสินใจไปเข้าร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นแกนนำฝ่ายค้านในเวลานั้น แต่เมื่อนับแต้มกันก็ยังน้อยกว่ากลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลเดิม ต่อมาพลตรีสนั่นขจรประสาทเลขาพรรคประชาธิปัตย์ในเวลานั้นก็ได้เดินเกมอย่างเหนือชั้นทำให้สสกลุ่มของวัฒนาอัศวเหมในพรรคประชากรไทย ยอมแหกมติพรรคเข้าร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์โหวตให้ชวนหลีกภัยได้เป็นนายกในสมัยที่สอง ส่วนสมัยที่หนึ่งคือปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เหตุการณ์ครั้งนั้นสร้างความเจ็บแค้นให้กับสมัครสุนทรเวชหัวหน้าพรรคประชากรไทยเป็นอย่างมาก จึงเรียกกลุ่มสสที่ย้ายขั้วว่างูเห่าโดยเปรียบเปรยว่าตัวเองเป็นเหมือนชาวนาในนิทาน ชาวนากับงูเห่า ทำให้คำว่างูเห่าได้กลายเป็นศัพท์ทางการเมืองที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี มาจนถึงทุกวันนี้ เกมการเมืองงูเห่าภาคสอง หลังจากเหตุการณ์กลุ่มงูเห่าภาคแรก ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกัน จึงถูกยกให้เป็นงูเห่าภาคสอง โดยหลังการรัฐประหารปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า พรรคพลังประชาชน ซึ่งกลายร่างมาจากพรรคไทยรักไทยที่ถูกยุบไป ก็ได้สสในการเลือกตั้งเกือบแลนสไลด์จำนวน สองร้อยสามสิบสาม คน จากจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อย คน แต่การบริหารประเทศก็เป็นไปอย่างไม่ราบรื่นนัก โดยถูกม็อบเสื้อเหลืองบุกยึดทำเนียบรัฐบาลเป็นเวลาหลายเดือน ต่อมาช่วงเดือนกันยายนปี ห้าหนึ่ง สมัครสุนทรเวชหัวหน้าพรรคพลังประชาชน และนายกรัฐมนตรีในเวลานั้นก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เนื่องจากการจัดรายการอาหาร ซึ่งเป็นอีกคดีการเมืองหนึ่งที่สร้างความฉงนให้กับคนทั้งประเทศจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งถึงแม้สมัครจะถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่ง แต่สภาก็สามารถโหวตให้เป็นนายกอีกได้ แต่ว่ากันว่ามีการส่งสัญญาณจากคนแดนไกลให้พรรคพลังประชาชนโหวตให้กับสมชายวงศ์สวัสดิ์น้องเขยของทักษิณชินวัตรขึ้นเป็นนายกแทน ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นได้สร้างความชอกช้ำให้กับสมัครสุนทรเวชเป็นอย่างมาก ระดับเลเวลความเจ็บปวดยิ่งกว่าถูกลูกพรรคกลุ่มงูเห่าหักหลังในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อย่างเทียบกันไม่ติด ส่วนเหตุการณ์ที่นำไปสู่เกมการเมืองที่เรียกว่างูเห่าภาคสอง เกิดขึ้นช่วงต้นเดือนธันวาคมปี ห้าหนึ่ง หลังจากพรรคพลังประชาชนถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรค ทำให้สมชายวงศ์สวัสดิ์ซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารพรรคต้องถูกตัดสิทธิทางการเมืองหลุดจากตำแหน่งนายกในทันที นอกจากสมชายแล้วก็ยังมีสสพรรคพลังประชาชนอีกจำนวนมากต้องยุติการทำหน้าที่สสเนื่องจากเป็นกรรมการบริหารพรรคส่วนสมาชิกที่รอดก็ไปเข้าสังกัดพรรคเพื่อไทยที่ได้มีการจดทะเบียนเตรียมความพร้อมไว้แล้วก่อนหน้านี้ การถูกยุบพรรคส่งผลให้จำนวนสสของพรรคเพื่อไทยกลายร่างมาจากพรรคพลังประชาชนลดจำนวนลงเป็นอย่างมากเปิดช่องให้พรรคประชาธิปัตย์รวบรวมเสียงสสเพื่อตั้งรัฐบาลแข่ง โดยไฮไลท์สำคัญในช่วงเวลานั้นก็คือการเดินเกมของสุเทพเทือกสุบรรณเลขาพรรคประชาธิปัตย์ที่สามารถดึงเนวินชิดชอบอดีตลูกน้องสุดที่รักของทักษิณชินวัตรเข้ามาเป็นพวกได้ ซึ่งถึงแม้ว่าเนวินจะถูกตัดสิทธิทางการเมืองตั้งแต่ปี สี่เก้า จากกรณียุบพรรคไทยรักไทยแต่ก็ยังมีบารมีทางการเมืองในระดับสูงลิ่วอีกทั้งสสในกลุ่มเพื่อนเนวินจำนวนมากก็พร้อมดำเนินการต่างๆตามความต้องการของเนวิน เนวินจึงได้กลายเป็นกำลังสำคัญในการพลิกเกมการเมืองที่ส่งผลให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ชนะโหวตในสภาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเจ็ด ในช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเอ็ด การตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งปี หกสอง ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาแม้พรรคเพื่อไทยจะได้สสมากที่สุด แต่ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล ซึ่งถ้าพิจารณาอย่างเจาะลึกก็จะเห็นว่าหาใช่เป็นการเดินเกมช่วงเวลาสั้นๆ แต่ได้มีการวางหมากกลลวงกับดักเพื่อเตรียมความพร้อมในการสืบทอดอำนาจไว้ก่อนหน้านี้แล้ว มีกระบวนการคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอน มีแผนหนึ่ง แผนสอง แผนสาม กระทั่งแผนสี่ อาทิเช่นกฎกติกาต่างๆ ทั้งรูปแบบการเลือกตั้งบัตรใบเดียว การคำนวณสสพึงมี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ให้อภิสิทธิ์สวสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากการแต่งตั้งสามารถโหวตเลือกนายกได้ และกำหนดให้ผู้ที่เป็นนายกต้องได้รับเสียงสนับสนุนเกินกึ่งหนึ่งของทั้งสองสภา หรือ สามร้อยเจ็ดสิบหก คนขึ้นไปนั่นเอง แม้จะเสียเปรียบเต็มประตูด้วยกฎกติกาที่พุ่งเป้าสกัดพรรคเพื่อไทย แต่จากชัยชนะในการเลือกตั้งทุกครั้งตั้งแต่ปี สี่สิบสี่ ทำให้พรรคเพื่อไทยมั่นใจว่าจะสามารถชนะเลือกตั้งอย่างถล่มทลายได้อีก โดยพรรคเพื่อไทยได้มีการปรับกลยุทธ์ให้สอดคล้องกับกติกาเอื้อพรรคขนาดเล็กที่ดีไซน์ขึ้นเพื่อไม่ให้พรรคใดพรรคหนึ่งได้คะแนนเสียงท่วมท้นเกินไปนัก ด้วยการก่อตั้งพรรคเครือข่ายขึ้นมา ซึ่งเมื่อมาทางเวนี้ก็ส่งผลให้พรรคเพื่อไทยส่งผู้สมัครสสครบทุกเขตไม่ได้ เพราะต้องเว้นพื้นที่ให้กับผู้สมัครของพรรคเครือข่ายด้วย กระทั่งก่อนถึงวันเลือกตั้งไทยรักษาชาติ ซึ่งเป็นหนึ่งในพรรคเครือข่ายกำลังสำคัญที่พรรคเพื่อไทยหมายมั่นปั้นมือให้เป็นอาวุธลับทางการเมือง ก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรค ทำให้ในหลายพื้นที่ไม่มีผู้สมัครสสจากพรรคเครือข่ายหรือตัวแทนของพรรคเพื่อไทยเลย แต่กระนั้นก็ตามพรรคเพื่อไทยก็ยังได้สสมากที่สุด โดยเป็นสสเขตทั้งหมด ไม่ได้สสบัญชีรายชื่อแม้แต่คนเดียว จากพิษสูตรคำนวณสสพึงมีนั่นเอง ถึงแม้พรรคเพื่อไทยจะได้สสมากที่สุด แต่ด้วยแต้มที่ชนะไม่ขาดเหมือนการเลือกตั้งครั้งก่อนๆ นำห่างพรรคพลังประชารัฐไม่มากนัก ทั้งสองพรรคจึงเปิดศึกแย่งชิงการจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งผู้ที่มีบทบาทสำคัญและโดดเด่น โชว์ skill นักประสานขั้นเทพก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ผู้นำตัวจริงของพรรคพลังประชารัฐในเวลานั้น สถานการณ์หลังการเลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐมีความได้เปรียบพรรคเพื่อไทยอยู่หลายขุม ด้วยกลไกต่างๆที่เตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้าแล้ว โดยเฉพาะฐานเสียงสวสองร้อยห้าสิบ ที่สามารถโหวตเลือกนายกได้ ทำให้มีแต้มต่อในการโน้มน้าวพรรคการเมืองต่างๆ ให้ตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ กระทั่งในที่สุดพรรคพลังประชารัฐก็สามารถรวบรวมเสียงสสได้เกิน สองร้ ร้อยห้าสิบ แบบปริ่มน้ำ และก็เป็นไปตามคาดสวทั้งหมดยกเว้นประธานสวตามมารยาทการเมืองก็ได้เทคะแนนให้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก้าวขึ้นสู่อำนาจอีกครั้งในฐานะนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า สมัยที่สอง ทั้งหมดนี้คือการย้อนรอยเกมการเมืองหักเหลี่ยมเฉือนคมชิงจัดตั้งรัฐบาลขอบคุณข้อมูลวิเคราะห์จาก เนชั่นทีวี ดอท ที วี ครับ